ครับ เรามาทำคณิตศาสตร์ของม.ต้น อันนี้เป็นข้อสอบเก่าของสบชปีสองห้าหกห้านะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกค่า พวกค่าเฉลี่ยนะครับผม อันนี้กำหนดให้ชุดข้อมูลหนึ่งมี a บวกหนึ่ง สาม แปด a บวกสองบวก สอง a ห้า สาม a ลบหนึ่ง หาก a เป็นจำนวนเต็มบวกและค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้คือ a บวกยี่สิบห้าส่วนหก อยากทราบว่าฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่าใด อ่า เรามาเริ่มกันเลย จากที่เราเรียนมา ตัวค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยนะครับ จะเท่ากับอะไรครับ ผลบวกของข้อมูลทั้งหมด หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วยจำนวนข้อมูลนะก็คือ x ซิกมา x หารด้วย n เพราะฉะนั้นโจทย์ให้มาให้ค่าเฉลี่ยมาคือ a บวก ยี่สิบห้าส่วนหก เท่ากับผลบวกของข้อมูลก็คือมีกี่จำนวนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกข้อมูล หารด้วยหก เอาข้อมูลมาบวกกัน a บวกหนึ่ง บวกสาม บวกแปด บวก a กำลังสอง บวก สอง a บวกห้า บวก สาม a ลบหนึ่ง เพียบ อ่ะ เสร็จละ ต่อมาเรามาทำการบวกกันนะครับ มาทำการคำนวณกันนะครับ มาฝั่งซ้ายนะครับ คอรนอคือหก อ่ะ หกเป็นหกอะไร หก a บวก ยี่สิบห้า ส่วนหก ตรงนี้นะ ได้เป็นอะไรเอ่ย หก เรามาดูกัน a กำลังสอง อ่ะ a กำลังสอง เรา a กำลังสองมา นี่ a กำลังสอง มาดู a หนึ่ง a สาม a หก a บวก หก a ต่อมามาดูจำนวน หนึ่งตัดหนึ่ง สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก เป็นสิบหก ยาวไป ได้มาละ ต่อมาตัดนะครับ หกตัดหกออก ต่อมา ย้ายมานะครับ a กำลังสอง เราจะย้าย หก เอ กับบวก ยี่สิบห้า มานะครับ เป็น อันนี้เป็นบวก บวก หก เอ บวก สิบหก นะครับ แล้วก็ลบ หก เอ ลบ ยี่สิบห้า จะเท่ากับเท่าไหร่ a กำลังสอง ตัด นะครับ หก เอ ลบ หก เอ ตัด บวก สิบหก ลบ ยี่สิบห้า จะได้เท่าไหร่ ลบ เก้า อ่ะเราจะไปทางนี้นะ งั้น a กำลังสองจะเท่ากับ เก้า a จะเท่ากับ สาม ลบ สาม แต่โจทย์เขาบอกว่า a เป็นจำนวนเต็มบวก เพราะงั้นเราจะตัดลบสามออก เพราะงั้น a จะเท่ากับสาม เพราะงั้นเรามาหาข้อมูลทั้งหกข้อมูลกันมีอะไรบ้าง แทน a เท่ากับสามก็คือ นำมาแทนในนี้นะครับ a เท่ากับสามก็คือ สามบวกหนึ่ง สาม แปด สามกำลังสอง สาม สาม เก้า บวกหก ห้า สาม สาม เก้า ลบหนึ่งจะได้อะไรเอ่ย สี่ สาม แปด สิบห้า ห้า แปด เรียงจากน้อยไปมาก สาม สี่ ห้า แปด แปด สิบห้า อยากทราบว่ามีฐานนิยมข้อมูลที่มีค่าเท่าไหร่อ่ะตัวฐานนิยมก็คือมีชุดข้อมูลที่เยอะที่สุด เพราะงั้น แปด เป็นฐานนิยมนะครับผม เพราะงั้น ข้อนี้จึง ตอบแปดนะครับ เพราะงั้น ฐานนิยม ของ ข้อมูล ชุด นี้ มี ค่า แปด ครับ เพราะงั้นข้อนี้เสร็จแล้วครับผม